อ่าอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นอ่าด่านอะไรนะครับ คือจังหวะผมมาเดินทาง อ่าประสบพบเจอนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่าเป็นด่านอะไรนะฮะ กราบสวัสดีอ่าทุกทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ อ่า งานจราจร สภ.เมืองเพชรบุรีนะครับ อ่ากราบสวัสดีอ่าป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับกราบสวัสดีอ่าป๋าธรรมรัตน์นะครับกราบสวัสดีอ่าสมาชิกนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะเวลาประมาณ สิบนาฬิกากว่าๆนะครับพอดีผมจะเดินทางอ่าไป อ่าประจวบนะครับพอดีเจอนะฮะของอ่าเพชรบุรีนะฮะในการตั้งด่านตรวจขันวินัยจราจรนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแวะเยี่ยมชมท่านนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ เช่นเช่นเคยนะครับ เมื่อเมื่อเราเห็นเจ้าหน้าที่ใน ไปปฏิบัติหน้าที่ครับผมเราก็จะแวะเข้าไปเยี่ยมชมท่านนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ เราจะไม่ไปกีดขวางท่านนะครับ อันนี้ ผมก็ไม่เห็นนะครับกล้อง ซี ซี ที วี นะครับไม่เห็นเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าต่อหรือเปล่านะครับณตอนนี้นะฮะนี่ นะ นะครับ นี่หลายท่านครับ นะฮะ อ่าตรงตรงด่านไม่เห็นนะครับไม่เห็นอ่ากล้อง ซี ซี ที วี นะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่นะ มีหลายท่านครับอ่าบริเวณนี้เป็นอ่าเนี่ยฮะของ อ่า งานจราจรนะครับสภ.เมืองเพชรบุรีนะครับ นะครับ เพชรบุรี นะเราก็จะเข้ามาเยี่ยมแวะเยี่ยมชมท่านนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ นี่นะฮะ เส้นที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับแต่บริเวณนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ย ผมโปนะครับ นี่ นะฮะ เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามท่านนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีผม ไอ้ตั้งอะไรพี่ เดี๋ยวฟังตั้งอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นด่านอะไรครับ
อ๋อด่านกวดขันวินัยจราจรครับ
อ๋อพี่เอกชัยเนาะ
ครับผม
พี่เอกชัยอันนี้ตั้งขันเอ่อตัวขันวินัยจราจรใช่ไหมฮะ
มาจากไหนครับพี่เนี่ย มาจากไหนครับ
อ๋อประชาชนครับพอดีเดินทางพอดีแวะเยี่ยมเยี่ยมชมครับ
ประชาชนประชาชนเฉยๆนะ
ครับประชาชนครับ
โอเคนะ
ครับ
เห็นป้ายติดป้ายนักคงนักข่าว
อันนี้ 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 อันนี้คือ
มีอะไรให้รับใช้บ้างครับ
ต้องมีกล้อง ต้องมีกล้องไหมพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ
มีอะไรให้ผมรับใช้บ้างครับ
อ๋อผมแวะเข้าไปเยี่ยมชมท่านครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านในการตรวจขันวินัยจราจรเมื่อสักพักนี้ผมเดินมาผมก็เจอด่านอีกด่านหนึ่งด่านอยู่ฝั่งนู้นเขาเรียก
อ๋อครับตามสบายนะครับ อ๋อครับ
อะไรเขาวงใช่ไหม ใช่พี่ตรงเกือกม้านู่นน่ะตรงนู้นน่ะมีด่านหนึ่ง
อ๋อของเมืองครับของเมืองมัน
ใช่ไหมกองเมืองใช่ป่ะแล้วก็ที่ผมกลับมาเสร็จปั๊บผมเจอด่านที่
ครับเป็น นี่เป็นด่านของศูนย์จังหวัดไอศูนย์จราจรเมืองเพชรบุรีครับผม
อ๋อแล้วเห็นว่าทำไมทำไมตั้งเยอะจังเลยพี่ของเพชรบุรี
นะ อ๋อ ช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่ครับมันกวดขันวินัยจรเป็นคำสั่งของตลอยู่แล้วครับ
อ๋อช่วงมันช่วงใกล้ใกล้ปีใหม่แล้วนะ
นะครับ ครับใกล้ปีใหม่ด้วยอะไรด้วยครับครับ
เลยต้องตรวจขันหน่อยใช่ไหม อ๋อ
ถ้าเราไม่กวดขันก็คนทำผิดวินัยจราจรก็เยอะครับ
อ๋อ
ยังไม่ต่อพรบบ้างแต่งรถบ้าง ขับรถแช่ขวาบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่ที่ที่เจอใช่ป่ะครับ
ครับ
อ๋อ
เราเราจะดูกันอย่างนี้
ตอนนี้ อ๋ออันนี้ผมก็ผมผ่านมาพอดีผมก็ตกพบเจอผมก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของที่นั่นนะ
ครับพี่มี มีอะไรแนะนำก็บอกนะ
ฮะ
มีอะไรแนะนำก็บอก
มีทำไมมีกล้องไหมพี่
มีครับผม
นะฮะแล้วกล้องเออตรงนี้บริเวณนี้มีไหม
ไม่แน่ใจครับตรงนี้ไม่มีนะ
เพราะตามหลักผมเนี่ยผมแนะนำนะถ้าเธอเป็นไม่ได้นะพี่น่าจะมีกล้องนะในการแต่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะเพราะว่าหนึ่งกล้องอ่ะมันสามารถยืนยันได้หลายอย่าง
อ๋อครับ อ๋อทางนี้อีกตัวเหรอ อ๋อครับ
มีกล้อง ซี ซี ที วี ใช่ไหมเรามีอ่าเนี่ยมีคนร้ายนะเดี๋ยวท่านนะถ้ามีคนร้ายวิ่งเข้ามาชนพี่ทำไงอ่ะไม่มีกล้องมีอะไรกันเลยเนี่ยกล้องติดตัวก็ไม่มี
อ่า <laughs> มันมีมันมีมันมีกล้องตัวนี้ไง
เนี่ยไอ้ตัวนี้มันอยู่ไกลพี่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะครับอันเนี้ยกล้องแต่คนที่ใจนายก็ไม่มีกล้องเลยอ่ามีหนึ่งหนึ่งหนึ่งขั้น
ครับ อืม
นั่นยังไม่เห็นเลย
บางทีบางที
ไม่มีติดเลย
บางทีก็น่าจะเป็นงบส่วนตัวซื้อกัน
ฮะ
งบส่วนตัว
ส่วนใหญ่งบส่วนตัว
ครับ
อ๋อ
ก็คือ อย่างพวกเราปกติอยู่แล้ว
นะฮะอันนี้ผมก็
มีอะไรรับใช้บอกนะพี่
ครับผมขออนุญาตไปเยี่ยมชมก่อนนะครับ
ครับครับครับ
อันนี้ตั้งเอตั้งเอ่อปรับตรงนี้ใช่ไหมพี่
อ๋ออันนี้เป็นการบริการครับไม่ให้ไปเสียเวลาบางคนเนี่ยอยู่ในเขตที่ว่ามันมันเขตสอนอเงี้ยจะไปเปรียบเทียบปรับในเขตสอนอเงี้ยมันจะช้า
อ่า เหรอ
หลายชั่วโมง
อ๋อ
ถ้าใครพร้อมปรับเราต้องปรับให้
อ๋อใครพร้อมปรับตรงนี้ก็ปรับให้เลยทันทีใช่ไหม
ครับถ้าเราถ้าเขาไม่พร้อมก็เชิญครับ
เหรออ๋อ นี่นะอันนี้เป็นเป็นระบบใหม่ใช่ไหม
ครับระบบ ระบบใหม่ที่ที่ว่าว่ากันนั่นแหละ
อ๋อ
แต่เรียบร้อยไม่ต้องกลัว
อ๋อนี่ครับ
ถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้ก็ผมก็แวะมาเยี่ยมชมท่านนะครับพี่เอกชัยนะครับพี่เอกชัยนะฮะ
ครับผม ครับ
นะฮะเพราะดูในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะผมก็ชี้แจงว่าในในด่านของท่านทำไมถึงไม่มีกล้องนะครับอย่างน้อยมีกล้องก็ยังดีนะอย่างน้อยก็เผื่อรถชนท่านตายขึ้นมาหรือชนอะไรนี่ขึ้นมาลำบากนะ
ครับครับแต่ แต่มีอยู่ตัวแต่มี แต่มีอยู่ตัวหนึ่งนะไม่ใช่ไม่มีนะมีนะ
ไม่ให้ตัวนี้มันอยู่มันอยู่ไกลเกินไปพี่เพราะกล้องมันไกลเพราะตรงนั้นมันเสียบหรือเปล่าพี่มันเสียบยังไง
อ่า เพราะว่า เพราะว่าเป็น ไอเป็นระเบียบของตลเขาบังคับให้อยู่แล้วตัวหนึ่งต้องมีอย่างน้อยๆนะครับ
เหรอ อ๋อขอให้ชิมชมกล้องหน่อยได้ป่ะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนนี่นะครับ เนี่ย
อ้าวมีมีผมสบาย
นะฮะเราเข้ามาเยี่ยมชมท่านนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ
เพราะผม ทำตามระเบียบ
นะ
ตามหน้าที่ตามระเบียบอยู่แล้ว
กล้องนี้เป็นแบบไหนพี่บันทึกบันทึกแบบไหนพี่
ไม่รู้กันนะระบบไอ้มันเป็นระบบออนไลน์อ่ะ
เหรอแบบออนไลน์แบบนี้เหรอเสียบแบบนี้ใช่ไหม
ครับ แบตในตัวใช่แบตในตัว
นะ แบบในตัวเลย วันนี้นะฮะนี่เราผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
เออนี่พี่ไปมาทุกด่านนะมันไม่เห็นหรอมันไม่เห็นหรอ
ใช่ฮะ
หรอนี่
นะ บางด่านก็ไม่เห็นเนี่ยบางด่านก็ไม่เห็นไง
เฮ้ยรอรอเขามีอยู่
นะกล้อง
นี่ว่างสังเกตเลยไม่ได้สังเกตเลยดิ
นี่นะครับ เหรอ เราก็เห็นยากกันเยอะ นะฮะ
พี่ไม่ค่อยได้สังเกตเลยดิ
อ๋อ เนี่ยก็ท่านก็ตั้งตั้งปรับนี้นะครับเป็นระบบแบบแบบใหม่นะครับ
ครับอันนี้บริการนะครับ
เออถ้าเป็นถ้าเป็นชำระอะพี่
ถ้าเขาไม่ชำระเราก็ให้ไปครับ
ถ้าเรารู้รู้ชำระจะเป็นเบ็ดเสร็จแบบไหนอะพี่
อ๋อเป็นใบเสร็จที่ว่าปริ้นมาเลยครับ
เป็นเครื่องปริ้นเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู
ไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วฟังได้ยินเราไม่มีสิทธิ์อธิบาย
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
อธิบายเฉพาะเรื่องที่เราควรจะรู้แค่นั้นเอง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ครับ
ไปไปที่อื่นผมจะทำงานนะไปที่อื่น
น้องเขา อันนี้นี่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 
นะครับ โอเคโอเคขออนุญาตดูแป๊บนึงขออนุญาตนะแป๊บนึง เอ่อนี่นะฮะดูตัวนี้
ชำระเอาชำระค่าปรับผ่านระบบ พี ดี เอ็ม อธิบาย
คนอื่นเขาอันนี้
โอเค
ชาวบ้านคนไม่พอใจ
อันนี้ อ๋อครับนี่นะฮะผมก็ให้ดูเมื่อกี้แป๊บนะครับเพราะว่าเรา
ไปถ่ายไปถ่ายเขาออกพวกออกเฟซ
แวะเยี่ยมชมท่านนะครับลูกด่านนะฮะนี่นะฮะ
เดี๋ยวไปถ่ายชาวบ้านเขาออกพวกออกเฟซ
นะครับผม
ขึ้นไปติดหน้าเขา
ครับอันนี้นะฮะ
ติดหน้าตำรวจได้
ได้อันนี้นะครับผมว่าแวะเยี่ยมชมนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับมีแต่ท่านท่านนะ นี่หลายท่านมากเลย ท่านพี่เอก ก็อธิบายให้เราฟังนะครับในด่านนี้คือเป็นด่านกวดขันวินัยจราจรใช่ไหมพี่
ครับผม
ถูกต้องไหม
ครับ
อ๋อแต่นี่มันตั้งประจำไหมพี่
ก็
หน้าโฮมโปรนี่ตั้งประจำไหม
แล้วแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาจะสั่งครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร มากครับผมว่า
อืมจับ
จะเดินทางต่อ
นี่
นะครับผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะฮะผมก็แวะยืนแป๊บนึงนะฮะเพราะว่าผมมามีธุระต่อนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ
ขอบคุณมาก จะไปไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปไหน
ไป